สำหรับใครที่ครับที่ใช้ Google Search บ่อยๆนะครับ ผมแนะนำนี้ครับ Gboard ครับ คีย์บอร์ดของ Google นะครับ ที่สามารถทำได้หลายอย่างนะครับ ทั้งเป็น Google Search นะครับ เป็น Translate นะครับ แล้วก็ Search YouTube Search Map ได้นะครับ วิธีดาวน์โหลดครับ เข้าที่ App Store เลยครับ เลือกนี่ครับ พิมพ์นะครับ Gboard นะครับ แอปหน้าตาแบบนี้นะครับ เข้าไปนะครับ นี่แอปของ Google เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวโดนดูดตังค์นะครับ ติดตั้งเสร็จแล้วเราก็มาที่หน้าของ Setting นะครับ เรามาที่ Gboard ตรงนี้นะครับ เลือกเข้าไปนะครับ Setting Location นะครับ เราเลือกเป็น Never ไปเลยนะครับ แล้วก็คีย์บอร์ดนะครับ มันจะปิดอยู่นะครับ เราเลือกเปิดนะครับ เลือกเปิดได้สองแบบนะครับ แล้วเราก็ไปที่แอปนะครับ นี่ครับ เราไปตั้งค่าภาษาไทยกันนิดนึงนะฮะ กดภาษาเลยครับ นี่ครับผมเพิ่มไปแล้วนะครับ เราก็กดเพิ่มภาษาตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกภาษาที่คุณอยากเพิ่มเข้าไปได้เลยนะครับนะเสร็จแล้วนะครับ เรามาที่สมมุติผมจะใช้งาน Safari นะครับปึ๊บนะฮะปกติแล้วคีย์บอร์ดทั่วไปจะเป็นแบบนี้นะครับนะภาษาไทยภาษาอังกฤษนะฮะนี่เนาะนี่ภาษาไทยภาษาอังกฤษ ถ้าเราจะใช้ Gboard เราต้องกดตรงตัว G นี่ครับ ตัว G ตรงนี้ปึ๊บเห็นไหมครับ จะมีให้เรา search นะครับ มี Translate มี YouTube นะครับ กดได้นะครับ พิมพ์เลยครับ นี่เวลาเราเพิ่มภาษาไทยก็ตรงนี้ครับ นี่สวัสดีแล้วก็กดแปลงนี้เลยครับ ไม่ต้องเข้าให้จบ เห็นไหมมีให้แปลให้เสร็จนะครับ คัดลอกอะไรได้หมดนะครับ YouTube ก็ได้นะครับ search ครับปึ๊บ ก็จะมีให้นี่เข้าไปได้เลยนะครับ Map ก็ได้เหมือนกันฮะค้นหาได้เลย กดค้นหาตรงนี้ได้เลยนะครับปั๊มน้ำมันนะนี่ครับ ก็จะมีขึ้นมาเลยครับ สะดวกนะครับสำหรับ Gboard ครับ by Google ครับ